สวัสดีครับนักเรียนชั้นม .ห้า ทุกๆคนนะครับ ในวันนี้ จะพามาดูอีกลักษณะหนึ่งของการใช้สูตรผลบวกของหรือผลต่างของฟังก์ชันตรีโกณมิติของจำนวนจริงหรือมุมใช่ไหมครับนี่คือสูตรนี้เราฝึกใช้ไปแล้วในหัวข้อก่อน ในลักษณะที่ใช้ในการเรียกว่าอะไรดีการกระจายสูตร ในวันนี้จะพามาฝึกเขาเรียกว่าการยุบสูตร คือคิดย้อนกลับอะยุบสูตรมันเข้านะครับ ทบทวนทบทวน เช่นสูตรที่หนึ่ง sin a บวก b ใช่ไหมครับ เรากระจายสูตรเป็น sin a cos b บวก cos a sin b ใช่ไหมแต่วันนี้เราจะมา ยุบสูตรกัน ถ้าโจทย์ให้ แบบในลักษณะโจทย์เป็น sin a cos b บวก cos a sin b ก็ยุบกลับไปเป็น sin a บวก b ดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ส่วนสูตรแปดอันนี้ก็พยายามจำนะครับ แต่จำไม่ได้ก็อย่าซีเรียสนะมีให้ดูอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าจำได้ก็ดีนะ <laughs> อ่ะข้อที่หนึ่งกัน โจทย์ให้ sin สิบเก้าคูณ cos สิบเอ็ดบวก cos สิบเก้าคูณ sin สิบเอ็ด แน่นอนนะครับ sin สิบเก้าเราหาไม่ได้แน่ๆจริงไหม cos สิบเอ็ดก็หาไม่ได้นะครับเห็นไหมเราก็เลยต้องฝึกยุบสูตรนะเราดูดูดูลักษณะโจทย์แล้วมันมันเข้าสูตรใช่ไหมนี่ sin a มันนี่มุม a มุม a cos b นี่นี่ cos a sin b ใช่ไหมนี่มันเข้าสูตรพอดีเลยสูตรอะไรอ่ะสูตร sin a บวก b ใช่ไหมครับ ใช่ปะ ก็เป็นสิบเก้าบวกสิบเอ็ดก็เลยได้สามสิบ sin สามสิบก็ตอบหนึ่งส่วนสอง โอเคนะครับไม่ยากนะข้อที่สองนะ sin เจ็ดสิบสามอันนี้มุม A แล้วกันนี่ดูดูมุมก่อนมุมต้องไม่เป็นลักษณะ A B A B ใช่ไหม sin เจ็ดสิบสาม A อันนี้ cos สิบสาม B อันนี้ cos เจ็ดสิบสาม A sin เจ็ดสิบสาม B โอเคนะครับเข้าสู่อะไรอ่ะ sin A cos B ลบ cos A sin B ก็คือสูตรอะไร สูตร sin A ลบ B ใช่ไหมเจ็ดสิบสามองศาลบสิบสามก็ได้ sin เท่าไหร่อ่ะ sin หกสิบใช่ไหมครับ sin หกสิบก็ตอบ รูทสามส่วนสองโอเค นะครับข้อที่สามกัน สูตรอะไรเนี่ย cos cos ลบ sin sin ใช่ไหมมุมมุมเรียงไหม A B A B โอเคตรงกันใช่ไหมครับ cos cos ลบ sin sin สูตรอะไรอ่ะ สูตร cos A บวก B ใช่ไหม A คือสี่สิบสองโอ้สี่สิบสอง สิบสอง ผิดสี่สิบสองนะครับ บวก B คือสิบแปด อ่า สี่สิบสองบวกสิบแปดก็ cos หกสิบ ใช่ไหมครับ cos หกสิบก็ตอบหนึ่งสอง นะครับอ่าข้อที่สี่ก็ดูสูตรก่อนดูดูโจทย์ก่อน cos cos บวก sin sin มุมล่ะ A B A B โอเคตรงเป๊ะใช่ไหมครับคือสูตรอะไรครับ cos อะไรอะ A ลบ B ใช่ไหม A คือหกสิบห้า ลบ B คือยี่สิบ cos A ลบ B ก็เหลือเท่าไหร่สี่สิบหกสิบห้าลบยี่สิบก็ cos สี่สิบห้า องศาใช่ไหมครับ สี่สิบห้า ก็ตอบรูทสองส่วนสอง อ่าโอเคนะครับ นี่คือตัวอย่างที่ให้ดูสี่ข้อแรกในการยุบสูตรนะครับ ดูว่ามันเข้าสูตรไหน มุมมันเรียงเป็น A B A B ตรงสูตรหรือเปล่า เราก็ยุบสูตรต่อไปตามปกติกัน ข้อที่ห้าอ่ะ ไซน์สิบเก้า ไซน์ cos ลบไซน์ cos ไม่มีใช่ไหม ดูมุมหน่อยอ่าดูดูดูค่าฟังก์ชันเสร็จก็ยืนดูมุมมุมมุม <laughs> มุม A B ใช่ไหมนี่ A sin A cos B ใช่ไหมลบ อันนี้อันนี้สิบสามต้องเป็นมุม B ใช่ไหมนี่สิบสามมุม B เนาะสิบเก้าพายส่วนสามก็มุม A ใช่ไหมครับนี่อันนี้มันมันสลับนิดเดียวใช่ไหมครับนี่สลับสองตัวนี้สลับที่กันการคูณมันคูณกันอยู่สลับที่กันได้ สลับเป็น cos ใช่ไหม cos A ใช่ไหมนี่ A คือสิบเก้าเนาะคูณ sin B ใช่ไหมนี่สิบสามพายใช่ไหมครับเข้าสูตรพอดีเลยสูตรอะไรอะ sin A cos B ลบ cos A sin B มันคือสูตร sin A ลบ B ใช่ไหมครับก็สิบเก้าพายส่วนสามสิบหกลบสิบสามพายส่วนสามสิบหกนี่ฝากแนะเพิ่มเติมนิดนึงกรณีที่เรายุบสูตรแล้วสูตรมันเป็นลบ พยายามมองมองให้ให้แบบว่าอะไรดี ให้ค่ามุมที่มันเยอะๆมุม A น่ะอยู่อยู่เป็นตัวตั้งอ่ะแล้วตัวลบก็เป็นมุมน้อยนะครับมุมจะได้ลบกันแล้วมันเป็นบวกนะครับจะได้คิดง่ายขึ้นง่ายกว่าเราคิดมุมที่เป็นลบจริงป่ะอันนี้ฝากฝากเป็นเทคนิคไว้นิดนึงนะครับอ่ะแล้วคิดต่อไปตามปกติเอาสิบเก้าลบสามเหลือหกใช่ไหมครับหกพายส่วนสามสิบหกตัดทอนได้เนาะผลลัพธ์ก็จะเหลือเท่าไหร่ไซน์พายส่วนหกหรือตอบเท่าไหร่เลยหนึ่งส่วนสองอันนี้คือเทคนิคนะลักษณะในข้อที่ห้านะครับมันสลับที่กันได้ก็สลับให้มันเข้าสูตรมาข้อที่หกต่อเลยดูดูค่าฟังก์ชันก่อนค่า cos ค่าไซน์ก่อน cos cos ลบไซน์ไซน์ a b a b ใช่ไหมอ่า cos cos ลบไซน์ไซน์สูตรอะไรอ่ะถ้ายุบสูตรกลายเป็นสูตร cos a บวก b ใช่ไหมครับสูตร cos a บวก b a คือสามพายส่วนเจ็ด b คือสี่พายส่วนเจ็ดนะอันนี้เห็นไหมเหมือนที่ฝากไปในข้อห้าเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดเรายุบสูตรสมมติสมมตินะตรงนี้มันเป็นบวกสมมติกูแก้โจทย์เป็นบวกเราเอา a กับ b a เป็นสามพายส่วนเจ็ด b เป็นสี่พายส่วนเจ็ดมันมันเป็นมุมมุมน้อยใช่ไหมใช่ไหมครับมันจะคิดยากใช่ไหมเมื่อเราลบกันอ่ะมันจะเข้าสูตร cos a ลบ b ใช่ไหมเอา a ลบ b มุมติดลบมันจะคิดยากเราก็สลับใช่ไหมให้ a เป็นมุมที่เยอะกว่ามุม b เวลาเราเข้าสูตรลบมันก็จะลบออกมาแล้วมุมเป็นบวกมันจะคิดได้ง่ายกว่านะครับนี่คือคือเทคนิคที่ฝากไปนะแต่ในข้อหกนี้มุม ในโจทย์มันเป็นลบเนาะเรายุบสูตรได้สูตร cos a บวก b ใช่ไหมครับ a ก็คือสามพายส่วนเจ็ด บวก b ก็คือสี่พายส่วนเจ็ดอันนี้คือบวกกันมุมเป็นบวกอยู่แล้วไม่ได้ยากอะไรสามพายส่วนเจ็ดบวกสี่พายส่วนเจ็ดก็เท่าไหร่อ่ะได้เจ็ดพายส่วนเจ็ด ก็เจ็ดตัดเจ็ดพอดีเป๊ะเลยก็เหลือพายเนาะก็เหลือ cos พายอันนี้ย้อนอดีตกันนิดนึง cos พายพายอยู่ทางไหนอยู่ทางซ้ายใช่ไหม พายก็พิกัดลบหนึ่งศูนย์ใช่ไหมครับค่า cos ก็ตอบค่า x ใช่ไหมครับค่า x ก็ตอบลบหนึ่งใช่ไหมครับตอบลบหนึ่งอ่ะดูข้อที่เจ็ดกัน sin cos บวก sin sin ไม่มีใช่ไหม sin cos บวก sin sin หยุดคิดไปนึงเลยเราก็ต้องจัด จัดหรือเปลี่ยน เปลี่ยนค่า sin เป็น cos ค่า cos เป็น sin เปลี่ยนได้ใช่ไหมครับมุมคู่โค้งฟังก์ชันเราไง นะครับเปลี่ยนให้มันเข้าสูตรเราจะเปลี่ยนตรงไหนล่ะเรามองสูตรไหนออกก็ก็เปลี่ยนเข้าสูตรนั้น เรามองตัวดี sin cos บวก cos sin ได้ไหมนี่นี่นี่เปลี่ยน sin ห้าสิบสองเป็น cos ใช่ไหมครับกูมองออกตรงนี้นะ sin cos บวก cos sin เปลี่ยนเป็น cos cos อยากเปลี่ยน sin เป็น cos มุมต้องรวมกันได้เก้าสิบใช่ไหมครับก็เปลี่ยนเป็นมุมเอ่อห้าสิบสองบวกอะไรเก้าสิบบวกสามสิบแปดใช่ไหม อ่า sin กับ cos จะเท่ากันใช่ไหมครับ โอเคเข้าสูตรพอดีเป๊ะเลย sin a cos b บวก cos a sin b พอดีเลยใช่ไหมครับเข้าสูตรอะไรอ่ะ สูตร sin a บวก b ใช่ไหม sin a คือสามสิบแปด บวก b คืออะไรลืมเลขอะไรนี่ยี่สิบสองนะครับ อ่าก็บวกกันเป็นเท่าไหร่ห้าสิบหกสิบได้ sin หกสิบ sin หกสิบองศาก็ตอบเท่าไหร่ รูทสามส่วนสองเห็นนะครับนี่คือข้อที่เจ็ด นะ อ่ะข้อที่แปด cos แปดสิบแปด sin เจ็ดสิบเจ็ด cos sin บวก sin sin ไม่ไม่มีใช่ไหมใช่ไหม cos sin บวก sin sin เรามีแต่อะไร cos cos บวก sin sin ใช่ไหมครับนะนั้นแสดงว่าเราต้องเปลี่ยน sin เจ็ดสิบเจ็ด sin เจ็ดสิบเจ็ดเป็นอะไรเป็น cos บวกกันได้เก้าสิบองศาก็สิบสามองศาใช่ไหม อ่านั่นก็เข้าสูตรพอดีเป๊ะเลยก็ cos a cos b บวก sin a sin b ใช่ไหมครับ cos cos บวก sin sin ก็คือสูตร cos a ลบ b ก็เอามุมแปดสิบแปดลบสิบสามใช่ไหมก็เหลือ เจ็ดสิบห้าองศา อันนี้คือในโจทย์ข้อเก่าในความรู้คลิปเก่าก็เราเคยคำนวณหา cos เจ็ดสิบห้าแล้วใช่ไหมครับถ้าใครจำได้ก็มาตอบนะ แต่ใครจำไม่ได้ก็ ก็คำนวณต่อไปเหมือนที่เคยฝึกนะครับจำไม่ได้ก็ต้องคิดให้มันเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ ก็กระจายสูตรเนาะข้อนี้ข้อแปดยุบสูตรและกระจายสูตรนะ cos เจ็ดสิบห้าก็เป็นเป็นสี่สิบห้าองศาบวกสามสิบองศาใช่ไหม กระจายสูตร cos a บวก b ใช่ไหมครับนี่ก็กระจายเป็นสูตรอะไรครับ cos สี่สิบห้า คูณ cos สามสิบ ลบ cos สี่สิบห้า คูณกับ cos อ๋อ cos ไม่ดีละ cos นะครับ สามสิบโอเคใช่ไหมครับ อ่ะคิดต่อไปตามปกติ cos สิบห้าก็ root สองส่วนสอง cos สามสิบก็ root เท่าไหร่สามส่วนสองใช่ไหม ลบ นี่ครูเขียนสูตรผิดนะครับครูต้องตีมือตัวเองก่อนนะครับอ่ะขอขอขอให้ด้วยขอให้ด้วยนะครับอ่ะลบออกตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ คือ อะไรครับ cos cos ลบไซน์ไซน์ใช่ไหมไซน์สี่สิบห้า คูณกับไซน์สามสิบนะครับอ่ะ อ่ะต่อต่อเนื่องกันบรรทัดต่อมาเหมือนเดิมลบนี่เท่าไหร่นี่ ไซน์สี่สิบห้าก็ root สองส่วนสองใช่ไหมไซน์สามสิบก็หนึ่งส่วนสองนะครับเออเราไปผ่านละ เฮ้ยก็คำนวณไป root สองคูณสามด้วย root หกส่วนสี่ใช่ไหมลบตัวนี้ก็ root สองส่วนสี่ใช่ไหมครับก็รวมเลยนะเป็น root หกลบ root สองทั้งหมดส่วนสี่ โอเคนะครับนี่ข้อที่แปดนะ ข้อที่เก้าก็ ดูดูค่าก่อน cos cos บวก cos sin ไม่มีใช่ไหม ใช่ไหมมีแต่อะไร cos cos บวก sin sin ใช่ไหมครับหรือ sin cos บวก cos sin คือแล้วแต่จะมองออกใช่ไหมครับเราจะเปลี่ยนตัวไหนก็ได้นะแล้วแต่จะมองออกนะครับงั้นอันนี้กูเปลี่ยนเป็นอะไรดี เปลี่ยน cos แล้วกันเป็น sin เนาะจะได้เข้าสูตรนะเป็น sin ห้าสิบใช่ไหม นี่ไงเรียบร้อยนะครับ เข้าสูตรได้แล้วสูตรอะไรอะ sin cos บวก cos sin ใช่ไหมครับ sin cos บวก cos sin ก็คือสูตรอะไรครับ sin a บวก b ใช่ไหม ก็เป็น ห้าสิบบวกสิบ อ่ามันเปลี่ยนได้หลายแบบนะแล้วแต่จะมองครับ นวดต่อมาได้ sin หกสิบ sin หกสิบก็ตอบ root สามส่วนสองโอเค ข้อที่สิบ ดูก่อน cos cos ลบ sin cos ไม่มีเนาะมีแต่อะไร cos cos ลบ sin sin ใช่ไหมนั่นหมายความว่าต้องเปลี่ยน cos เจ็ดสิบเป็น sin sin อะไรอ่ะ sin ยี่สิบรวมกันได้เก้าสิบใช่ไหมครับโอเชตรงเป๊ะเลย cos cos ลบ sin sin มุมก็ a b a b พอดีเป๊ะนะครับ a a a b ครับงั้นเข้าสู่อะไรล่ะ cos a บวก b ใช่ไหม cos a บวก b ก็หนึ่งร้อยหกสิบ บวกยี่สิบ อ่า ก็คำนวณได้ cos หนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะเหมือนเดิมไอ้ข้อพายเมื่อกี้ก็ตอบมาแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบอยู่ทางซ้าย พูดมันตลอดอ่ะกัดลบหนึ่งศูนย์อ่ะค่า cos ตอบค่า x ก็ได้ตอบลบหนึ่งร้อยโอเคนี่คือข้อที่สิบนะครับ ข้อที่สิบเอ็ดอ่ะสูตรอะไรเนี่ย สูตร tan ใช่ไหม tan a บวก tan b ส่วนด้วยหนึ่งลบ tan a คูณ tan b มันคือสูตร tan a บวก b ใช่ไหมครับก็คือสามสิบห้า บวกยี่สิบห้า โอเค ก็ได้แทนเท่าไหร่ คำนวณเลยหก ห้าสิบ หกสิบ แทนหกสิบก็ตอบเท่าไหร่ครับ รูทสามเรียบร้อยนะอ่ะข้อสิบสองไปเรื่อยๆเลย อันนี้ cot ใช่ไหมนี่ cot A ไหมนี่ A cot B บวกหนึ่งส่วนด้วย cot B ลบ cot A สูตรอะไรนี่ cot A ลบ B ใช่ไหมครับ cot A ลบ B A คือห้าสิบแปดลบ B คือยี่สิบแปดลบกันเหลือเท่าไหร่ เหลือ cot สามสิบองศาใช่ไหมครับอ๋อจะตอบแล้วจะตอบแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่ตอบ cot สามสิบเท่าไหร่ cot สลับกับ tan tan สามสิบเอาไปทวนกัน tan สามสิบได้ไหร่หนึ่งส่วน root สาม cot สลับกับ tan งั้น cot ก็เลยตอบ root สามใช่ไหมครับตอบโอเค นี่คือตัวอย่างที่ให้ดูนะครับสิบสองข้อ ลักษณะแต่ละโจทย์ก็มีวิธีคิดเทคนิคแตกต่างกันไปเนาะดูเป็นประสบการณ์นะครับ สุดท้ายนะครับการบ้าน ก็ขอฝากนะครับอ่ะสามข้อข้อข้อหนึ่งก่อนก็มีอยู่สี่ข้อย่อยคือไม่น่าจะยากเนาะยุบสูตรตามปกตินะครับไปไปเทียบสูตรดูดีๆนะว่าเข้าสูตรไหนก็ยุบไป ถ้ามันไม่เข้าก็เปลี่ยนให้มันเข้าใช่ไหมครับโอเคเนาะนี่คือข้อหนึ่งใหญ่ต่อไป ข้อสองใหญ่กับสามใหญ่นี้ขอฝากโจทย์ไปยุบเข้าไปนิดนึง ดูข้อสองก่อนขอแนะแนวทางให้ โจทย์กำหนด sin a sin b เท่ากับหนึ่งส่วนห้ามา cos a cos b เท่ากับสองส่วนห้ามา อ่านี่มันมันเหมือนมันเข้าสูตรไหนนี่ cos cos sin sin ใช่ไหม ใช่ไหมมันคือสูตร cos a ลบ b หรือ cos a บวก b ก็ได้ใช่ไหมครับ อ่าใช่ไหมมองออกนะอ่าแต่อ่ะดูต่อดูต่อโดย มุม a ลบ b อ้าวแสดงว่าเราต้องไปใช้ a ลบ b ใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่ a ลบ b นี่ ต้องไปใช้ a ลบ b นะครับเอาขีดไม่เอาขีดอย่างเอาเป็นเส้นตรง <laughs> นิดนึงก็เอานะครับ ต้องใช้สูตร a ลบ b ใช่ไหมเพราะโจทย์กำหนดมา ว่ามุม a ลบ b เราอยู่ตรงไหน อยู่ที่ มากกว่าสามพายส่วนสองอยู่นี่ นี่สามพายส่วนสองอยู่ด้านล่าง สองพายอยู่นี่ใช่ไหมสองพาย มุม a ลบ b เราตกอยู่ในจตุภาคที่สี่ อ่ามีค่าอะไรเป็นบวกมีค่า cos กับ sec ใช่ไหมครับเป็นบวกที่เหลือเป็นลบนะ อ้าวโจทย์ให้เราหาค่าอะไร sin a ลบ b พอดีเลยเพิ่งพูดเมื่อกี้นี่เลยโจทย์ให้หาค่า sin มุม a ลบ b a ลบ b ตกอยู่ในจตุภาคที่สี่ ค่า sin เป็นลบใช่ไหมครับค่า sin เป็นลบนะอย่าลืมนะครับ sin เป็นลบนะครับ จะหาค่า sin a ลบ b ได้ยังไงจากข้อมูลที่โจทย์ให้มานี่แหละครับ เราไปใช้สูตร cos cos sin sin ซึ่งต้องสูตรให้มันเป็นสูตรลบใช่ไหมมุม a ลบ b ใช่ไหมครับเนี่ยไปใช้สูตรอะไรเนี่ย cos a cos b ให้มันเป็นลบนะ งั้นต้องเข้าสูตรอะไร สูตรบวกใช่ไหม sin a sin b ซึ่งก็จะยุบสูตรได้เป็นอะไร สูตร cos a ลบ b ถูกต้องไหมนะครับ มันยุบสูตรได้ตามนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ cos a cos b เราคือเท่าไหร่ คือสองส่วนห้าอ่ะครูสมมติครูแทนไปเลย sin a sin b ได้หนึ่งส่วนห้านี่อ่ะหนึ่งส่วนห้าเลขห้าเลขห้าเออเอาเขียนสามเฉยเลยนะครับ เธอคำนวณได้ไหมนี่ ได้สามส่วนห้าใช่ไหมงานต่อมาพวกเธอก็ไปเขียนรูปสามเหลี่ยม อ่าใช่ไหมครับ รูปสามเหลี่ยมของมุม อ่าโอ้แทบจะเฉลยแล้วเนี่ย รูปสามเหลี่ยมของมุมอะไร มุม A ลบ B ใช่ไหมครับ ซึ่งค่า cos ได้แล้วใช่ไหม cos นี่ได้แล้วจากตรงนี้นี่หนึ่ง สองส่วนห้าบวกหนึ่งส่วนห้าเนี่ยได้เท่าไหร่ มันคือค่า cos cos เราท่องว่าอะไร ชิดฉากใช่ไหมครับ ชิดคือเท่าไหร่ไม่รู้ฉากคือเท่าไหร่ไม่รู้ แทนลงไป ด้านข้างหาได้ไหม ได้แน่นอนใช่ไหมครับ เนาะ พอได้รูปสามเหลี่ยมครบทุกด้านแล้ว เธอไปตอบ sin a ลบ b ได้ยัง ได้แล้วใช่ไหมครับ โอเคเนาะ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนะไปเขียนให้สวยงามนะ แต่ก็ตอบให้ถูกต้องนะ มันมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปทำเองนะครับ โจทย์ไปข้อที่สามข้อนี้ อ่า ถ้าเรามองโจทย์อ่ะ sin พายส่วนสามบวก a คูณ cos พายส่วนบวก a บวก cos พายส่วนสามบวก a คูณ sin พายส่วนบวก a ซึ่งอันนี้มันมันยากมากเลยนะ ใช่ไหมครับ ถ้าเราถ้าเรามองแบบมอง sin พายส่วนสามบวก a หาไงวะ <laughs> คือคือยากมากเลยเนาะ แต่ถ้าเราถอยมามองให้มันมองในภาพรวมมองภาพกว้าง sin พายส่วนสามบวก a สังเกตไอ้นี่กับไอ้นี่มุมเดียวกันใช่ไหม แล้วก็ไอ้นี่กับไอ้นี่ก็มุมเดียวกันใช่ไหมครับ ถ้ามองในภาพกว้างก็อ่ะมันเข้าสูตรพอดีนี่คือสูตร sin a cos b บวก cos a sin b ใช่ไหมครับ แล้วก็ยุบสูตรเลย มองอันนี้เป็น a b a b เลยนะครับ ยุบสูตรเป็นอะไร สูตร sin a บวก b แล้วก็แทนค่าเข้าไปเนี่ย sin a คืออะไร a เราคือ พายส่วนสามบวก a นี่แทนลงไปนะครับนี่แทน a ลงไปนี่แทน a ลงไปเป็นพายส่วนสามบวก a อ่าแทน b ลงไป b แทนคือมุมอะไรนะครับ แทนลงไป มุม b คือพายส่วนหกลบ a ใช่ไหมพายส่วนหกลบ a แล้วก็ไปคำนวณในวงเล็บนี้ให้เสร็จใช่ไหมครับ ก็จะได้ค่าไซน์ออกมากี่พายก็ว่ามา เออใช่ไหมเธอก็จะตอบได้ใช่ไหมครับ นี่ก็พูดมาเกือบกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แต่ก็ไปคำนวณต่อตามปกตินะ ก็ได้คำตอบเห็นนะครับ นี่คือแบบฝึกหัดที่ขอฝากไว้นะครับสามข้อนะ ซึ่งไม่น่าจะยากนะครับสำหรับในหัวข้อนี้การฝึกใช้สูตรนะครับ ในลักษณะที่เรียกว่ายุบสูตรนะ ฝึกให้ลองทำนะ ถ้าทำไม่ได้ไงก็อย่าลืม กันได้นะครับ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับ ยินดี ให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน หัวข้อถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคน